สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราทั้งสองคนเป็นประจำ
กับความสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่า
ของคนเก่งระดับสุดยอดทั่วเมืองไทย
ที่เรารวบรวมไว้ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งเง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 ง
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเป็นวันทำงานวันแรกหลังจากที่หยุดสงกรานต์ไป พี่คมสารวีคที่แล้วไปเที่ยวที่ไหนมา
ครับ โอ้โหเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีครับที่ผมออกนอกเขตปริมณฑลฮะ
หลุด
ไปภูเก็ตมาฮะสนุกสนานมากเลยแต่เปียะเนี่ยเดาได้เลยเปียะสาวเชียงใหม่ต้องปิ๊กบานที่เชียงใหม่มาใช่ไหมก้า
เป็นละเจ้า
สงกรานต์สงกรานต์
น้องเนี่ยเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่เนาะก็ต้องปิ๊กบ้านไปฮดน้ำนำหัวพ่ออุ้ยแม่อุ้ยอืมว่าแล้วนะเจ้าใจมันคุณตาขอฮ้องเพลงสักเพลงบ่
อืม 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 เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ยินดีเจ้าปีใหม่เมืองเฮาก็มาเห็นแล้วนำหัวแม่ป้า
อืม ว้ายพอพอพอเบื่อแล้วโอ้ยมีเพลงนี้เพลงเดียวเหรือไงเปี้ยหากินซ้ำเหลือเกินนะฮะไม่มีเพลงอื่นบ้างเหรอครับปีใหม่ก็เพลงนี้สงกรานต์ก็เพลงนี้มันน่าจะมีเออเพลงอื่นบ้างนะ
ลูก ลูกป้า น้องเป็นคนฮักบ้านเกิดเจ้าก็ต้องฮ้องเพลงเอี้ยเจ้าปีใหม่เมืองแล้วมีอยู่เพลงเดียว
เจ้า อืม
แต่ว่าฮักแค่ไหนเนี่ยเจ้าน้องก็ขอทำงานทำการก่อนเนาะเนี่ยการเนี่ยงานขอเปลี่ยนเสียงนิดนึงนะเจ้า
ดีกะ อืมเฮ้ย
แควกแควกเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะคืนนี้เนี่ยนะคะเราจะพบคนที่มีความสามารถเรียกได้ว่าเก่งกาจในหลายแขนงเลยทีเดียวค่ะ
เฮ้ยเปียะ
ค่ะ
หมุนหมุนอย่างนี้ก็เปลี่ยนเสียงได้เลยเหรอ
อ๋อค่ะ
โหนี่ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษเหมือนกันนะครับเนี่ย
ธรรมดาของน้อง
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนของรายการเราคือความมฤหันและความน่าสนใจครับและสำหรับคืนนี้เราเตรียมอะไรให้ชมบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยจี้
เตรียมพบกับ ยอดมนุษย์แขนจอมพลังคนนี้กับความสามารถแบบนี้ และแบบนี้ โห ช่างซ่อมรอยลักยิ้มและรอยบุบที่ผ่านงานแก้ไขร่องรอยรถซุปเปอร์คาร์มาแล้วมากที่สุดในประเทศ และตื่นตากับนักออกแบบผ้าขนหนูคนนี้
โอ้โห มาครบครันอีกแล้วครับคืนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแนว extreme จอมพลังแนวช่างและยังตบท้ายด้วยศิลปะสวยๆงามๆของการพับผ้าอีกด้วยครับถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราคืนนี้แล้วอยากแสดงความคิดเห็นส่งข้อความมาได้เลยครับที่เบอร์เดิม สี่ เจ็ด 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 หนึ่ง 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 ข้อความละหกบาท
ส่วนตอนนี้นะคะได้เวลาของคลิปชวนอึ้งแล้วล่ะค่ะน้องขอบอกนะคะว่าคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นที่ลานโชว์ของมาเลเซียค่ะแล้วคนในคลิปนะคะก็ชื่อว่าโฮอิงหุยค่ะหรือที่คนทั่วไปเรียกว่ามาสเตอร์โฮคนนิ้วเล็กค่ะ
อืม โอ้โห จะนิ้วเหล็กยังไงและนิ้วไหนที่เป็นนิ้วเหล็กเนี่ยต้องไปชมกันเลยครับ
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
คนนี้ใช่ไหมฮะเปียะครับมาสเตอร์โฮครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหลีลา
จับตาดูให้ดีนะคะ
โอ้โห นี่คือการรวมพลังใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเขาต้องมีลมปราณนิดนึงนะเออมี
นี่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 ส่วนข้างกลมๆข้างหน้าที่มองเห็นนั่นคือลูกมะพร้าวนะฮะ
ลูกมะพร้าวสดๆนี่แหละค่ะ
และเป็นลูกมะพร้าวที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกออกดูตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับดูนะครับรวมพลังได้ที่ครับ
หนึ่งสองฮึ
จากจากจาก โครโอ้โห
โอ้ คือฟันไม่แค่ได้ไม่กี่โชะเองสามโชะเนี่ยนะคะ
เสียวเหมือนกันเนอะ
ก็สามารถทะลุเข้าไปในลูกมะพร้าวได้เอานิ้วดึงขึ้นมาเลย
ลองนึกดูนะลูกมะพร้าวนี่จริงๆเปลือกมันหนามากนะครับนี่แทงทะลุเปลือกหนาทะลุเปลือกแข็งๆเข้าไปข้างในนะ
โอ
นี้
มีโชว์มี่โชว์
ลีลานะฮะ master ระดับ master ไหนมาลองมาลอง
มาสิมาสิมา
อยากลองไหมอยากลองไหมเอามาโชว์นะฮะโชว์ให้กล้องดูว่า
เอ้าอะ
ทะลุเข้าไปจริงๆฮะ
อะได้อะไรแดงๆล่ะเลือดเขาป่ะพี่ <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆ
ไม่ใช่ครับ เปลือกฮะอื ม โอ้
โอ้
ยหวาดเสียวเหมือนกันนะเบียร์นะ
สุดยอดมากพี่โอ้โหใครจะไปคิดนะคะว่านิ้วชี้นิ้วเดียวเนี่ยนะคะสามารถเจาะเข้าไปในลูกมะพร้าวหนาๆได้แล้วว่ากันว่าเนี่ยนะคะมาสเตอร์โฮเนี่ยนะคะเขาโชว์มาแล้วกว่าแปดปีด้วยกัน
เอ อ อืม อืม
ล่าสุดคุณพี่คะเพิ่งได้รับบันทึกนะคะใน Guinness World Record อีกด้วย
เรียกได้ว่านิ้วชี้นิ้วเดียวเนี่ยเป็นนิ้วที่เปลี่ยนชีวิตได้เลยครับถ้าคุณผู้ชมนะครับไปพบเห็นคนเก่งกาจมากความสามารถแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นความเก่งแบบมาสเตอร์โฮหรือความเก่งแขนงอื่นๆก็ตามครับแนะนำเข้ามาได้เลยที่รายการของเรานะจ๊ะ
ใช่ สามารถโทรมาได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยนะคะหรือที่ Facebook ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ด ถ้าเรื่องที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยโบนัส love ๆมูลค่าสามพันบาท
สามพันบา ท
ที่ยากที่สุดก็มียกมอเตอร์ไซค์หมุนเนี่ยครับยากที่สุดเพราะว่าใช้กำลังแขนแขนข้างเดียว
กระบี่มือหนึ่ง